มีคำพูดหนึ่งที่เรามักได้ยินบ่อยๆ จงเป็นคนที่มีความสุข มันฟังดูง่ายมากเลยใช่ไหม แต่ถ้าเราถามตัวเราเองตรงๆ เรามีความสุขจริงๆหรือเปล่า สวัสดีครับผมตะวันจากช่องเป็นตุเป็นตะ หลายครั้งที่เราตื่นขึ้นมาเหมือนเครื่องจักรตัวหนึ่ง ทำในสิ่งที่เราต้องทำ ไปในที่ที่เราต้องไป พูดในสิ่งที่ควรพูด ยิ้มในเวลาที่ควรยิ้ม แต่ข้างในเรากลับรู้สึกว่างเปล่า ความสุขมันไม่ใช่รางวัลที่ใครจะมอบให้ มันไม่ใช่สิ่งที่เราวิ่งไล่ตามจนเหนื่อย แต่มันคือสิ่งเล็กๆ ที่เราสามารถสร้างขึ้นได้เองในทุกๆวัน ลองคิดดูสิ ตอนที่คุณได้กลิ่นกาแฟหอมๆยามเช้า ตอนที่แสงแดดอ่อนๆ สาดผ่านหน้าต่าง ตอนที่ได้ยินเสียงหัวเราะของคนที่คุณรัก หรือแม้แต่ตอนที่คุณได้อยู่คนเดียวอย่างสงบ นั่นแหละครับ ความสุข มันอยู่ตรงนั้นเสมอ เพียงแต่เรามักมองข้ามมันไป แต่ในบางวัน เราก็ต้องยอมรับว่าชีวิตไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มีวันที่เหนื่อย วันที่รู้สึกแพ้ วันที่เหมือนโลกทั้งใบไม่เข้าใจเราเลย และในวันแบบนั้น เรามักจะคิดว่าเรายังมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขอยู่ไหม คำตอบคือ มีสิทธิ์เสมอครับ เพราะความสุขไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างต้องสมบูรณ์ มันหมายถึงเรายังเลือกเห็นแสงแม้อยู่ในความมืด เรายังเลือกยิ้ม แม้หัวใจจะเจ็บ แต่เรายังเลือกขอบคุณ แม้ชีวิตจะยังไม่เป็นอย่างที่หวัง ผมอยากให้คุณลองถามตัวเองเบาๆว่า อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขจริงๆ คำตอบอาจไม่ใช่เงินทอง ไม่ใช่ชื่อเสียง ไม่ใช่การที่เป็นที่ยอมรับของใคร แต่อาจเป็นการได้กลับบ้าน ได้คุยกับคนที่ห่วงใยเรา หรือได้ใช้เวลาสักชั่วโมงอยู่กับตัวเอง โดยที่ไม่ต้องแกล้งยิ้มให้ใคร เราถูกสอนให้ประสบความสำเร็จมาตลอดชีวิต แต่แทบไม่มีใครรู้เลยว่า การมีความสุขก็เป็นความสำเร็จรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน เพราะสุดท้ายแล้ว ความสุขไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่มันคือวิธีเดินต่างหาก บางทีเราควรหยุดไล่ตามสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แล้วกลับมารู้สึกขอบคุณกับสิ่งที่อยู่ในมือ ขอบคุณที่ยังมีร่างกายให้เราได้ใช้ ขอบคุณที่ยังมีลมหายใจให้เราได้สู้ ขอบคุณที่ยังมีคนข้างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือแม้แต่ตัวเราเอง เพราะตัวเราในวันนี้คือคนที่ผ่านวันที่ยากลำบากมาก่อน และยังยืนอยู่ตรงนี้ได้ นั่นแหละ มันคือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุดแล้ว ถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยในวันนี้ อยากให้คุณรู้ไว้ว่า คุณไม่จำเป็นต้องเข้มแข็งตลอดเวลา คุณสามารถพักได้ คุณสามารถร้องไห้ได้ สามารถอ่อนแอได้ และยังเป็นคนที่มีคุณค่าเหมือนเดิม ความสุขไม่ได้เกิดจากเป็นคนที่ไม่เคยร้องไห้ แต่มันเกิดจากกล้าที่จะยิ้มทั้งที่ร้องไห้ต่างหาก บางครั้ง ชีวิตอาจไม่เป็นอย่างที่เราคิด แต่จงเชื่อเถอะว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น มันกำลังสอนอะไรบางอย่างให้เราอยู่เสมอ สอนให้เราอดทน สอนให้เราเข้าใจความหมายของการสูญเสีย และสอนให้เราเห็นว่าความสุขจริงๆ ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เราครอบครอง แต่อยู่ที่ใจเราที่ใช้มองสิ่งนั้น ผมอยากจะบอกคุณไว้ตรงนี้ ว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน จะผ่านอะไรมาก็ตาม คุณมีคุณค่าในแบบของคุณเอง คุณคู่ควรกับความสุข และคุณสามารถสร้างมันขึ้นได้เอง แม้ในวันที่ไม่มีใครมอบให้ก็ตาม จงเป็นคนที่มีความสุข ไม่ใช่เพราะชีวิตมันง่าย แต่เพราะคุณเลือกจะมองมันด้วยหัวใจที่อ่อนโยน จงเป็นคนที่มีความสุข เพราะคุณรู้ว่าทุกวันที่ตื่นขึ้นมา มันคือโอกาสใหม่ที่ชีวิตมอบให้คุณได้เริ่มต้นอีกครั้ง จงเป็นคนที่มีความสุข แม้ยังมีแผลอยู่ในใจ เพราะการมีชีวิตอยู่ก็สวยงามมากพอแล้ว และสุดท้ายนี้ หากวันนี้คุณได้ยินเสียงนี้อยู่ ผมอยากให้คุณยิ้มกับตัวเองสักนิด ไม่ต้องมาก แค่ยิ้มบางๆก็พอ เพราะรอยยิ้มนั้นคือจุดเริ่มต้นของความสุข จงเป็นคนที่มีความสุข ในแบบของคุณ ในจังหวะของคุณ และในวันนี้ที่ยังมีลมหายใจอยู่ ขอให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริงครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดู และกดติดตามไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ